สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนิดมาทำท่าดิบเพลงรักไม่บอกของอาจารย์นิรันดร์จันน้อยนะคะ ซึ่งมีอยู่ 7 8 นะคะ 7 8 เรามาทดสอบความจำกันนะคะ เริ่ม8ที่ 1 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8แบบต่อไปนะคะ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 และ 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 เริ่มใหม่ทิศนี้นะคะ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 และ 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 8เริ่มใหม่ทิศนี้ค่ะ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 และ 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 8เริ่มใหม่ทิศนี้นะคะ 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5และ6 7 8 1 2 1 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7 8ทดสอบความจำกันนะคะ ครูก็เริ่มทำท่าจะผิดตอนสุดท้ายนะคะ ก็แบ่งปันความสุขกันนะคะ ขอบคุณค่ะ